เนื้อหาทั้งหมดในช่องหมวยเล่าลึกลับ เป็นเรื่องราวที่สร้างจากจินตนาการ เพื่อความบันเทิงแก่ผู้ชมผู้รับฟัง เรื่องราว ตัวละคร เหตุการณ์ และสถานที่ที่ปรากฏ เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ไม่มีอยู่จริงในชีวิตจริง จัดทำขึ้นเพื่อถ่ายทอดบรรยากาศแห่งความลึกลับ สยองขวัญ และเหนือธรรมชาติในเชิงศิลปะเท่านั้น ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ควรนำเนื้อหาไปตีความในเชิงข้อเท็จจริง ซีรีส์สยองขวัญ ปลาหมอ พยาบาท ตอนที่ 1 เสียงดิ้นกลางท้องนา เสียงฝนตกเบา ๆ เสียงกบร้องไกล ๆ ฤดูฝนในชนบทเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ทุ่งนากำลังเขียวขจี กลิ่นโคลน กลิ่นข้าวอ่อน ลอยคลุ้ทั่วท้องทุ่ง ทุกเช้า ชาวบ้านจะออกไปนา ไปไร่ หาของกินตามธรรมชาติ ปลาซิว ปลาสร้อย หอยขม คือของฝากจากผืนน้ำ แต่ในวันหนึ่ง เสียงดิ้นน้ำกระเพื่อมเบา ๆ ใต้คันนา ทำให้ไอ้เพียร สาวนาวัยกลางคน หันไปมอง ที่นั่นมีปลาหมอตัวใหญ่ เกล็ดดำเป็นมันวาว ดิ้นแรงผิดธรรมชาติ มันไม่ได้ดิ้นเพราะกลัว แต่มันดิ้นเหมือนเรียกให้จับ ไอ้เพียรหัวเราะเบา ๆ โชคดีวันนี้ มีของกินแล้วเว้ย มันตักปลาหมอขึ้นจากน้ำ แต่พอแสงแดดส่องถึง ดวงตาของปลาหมอคู่นั้นกลับไม่เหมือนปลาทั่วไป ดวงตาสีแดงเรื่อ เหมือนคน มองตรงกลับมา และตั้งแต่คืนนั้น เสียงปลาดิ้นก็ดังขึ้นทุกคืน ทั้งที่ไม่มีน้ำ เสียงน้ำกระเพื่อมดังขึ้นช้า ๆ ก่อนเงียบลง